ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดาวค่ะ
ยุพินค่ะค่ะ
วันนี้มากับครูยุวันนี้เป็นสองสาวนะคะ วันนั้นหนูประกบด้วยผู้ชายสองคนวันนี้หนูประกบด้วยครูยุนะคะ
ค่ะ
ก็
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมคุณดาว
พี่ยุเหรอ
ได้มานั่งกับคนดัง
คนดังเลยดังไฟ
ค่ะ
ก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการยุคทองของการเลี้ยงไหมมาพบปะพูดคุยกับครูส่งเสริมฟังนานาสาระหมอนไหม ที่จะทำให้คุณได้เทคนิคดีๆ มีรายได้งาม รวมถึงไขข้อสงสัยคำถามคาใจวัยรุ่นที่วันนี้ครูยุนะคะ แล้วก็ดาวนะคะ พร้อมตอบทุกคำถามค่ะ ก็วันนี้เนาะจากที่เราเคยบอกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่ครูสุพนัทค่ะ พาไปเขาเรียกอะไรถ่ายมูลไหม
ขายมูลใหม่
วิธีการถ่ายมูลไหมทำยังไงเนาะวันนั้นก็ค่อนข้างจะเห็นภาพชัดเจนว่าต้องทำยังไงและวิธีจัดการยังไง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่คิดว่าเกษตรกรรายใหม่ หรือเกษตรกรรายเก่าบางครั้งอาจจะหลงลืมอาจจะไม่มั่นใจว่า เอ๊ะไหมสุกเนี่ย ถึงเวลาวางจ่อยัง แบบนี้เรียกว่าสุก
เขาดูยังไงอ่าใช่
ดูยังไงต้องจัดการยังไงและควรจะเก็บไหมสุกตอน
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ถึงเก็บใส่จอค่ะ
แล้วก็ ถึงจะเก็บใส่จ่อวันนี้ก็จะมีพี่ยุนะคะ มาให้เทคนิคดีๆกับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้พี่ยุแล้วก็ดาวนะคะ เพื่อให้ไม่ให้พี่ยุไปตื่นเต้นไปมากกว่านี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมนะคะทุกคนแชร์ลงกลุ่มเกษตรกรกลุ่มที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้ดูย้อนหลังหรือมาดูพร้อม ๆ กันตอนนี้นะคะแล้วก็หากใครมีคำถามนะ
ค่ะ
สามารถพิมพ์เข้ามาตอนนี้ได้เลยเนาะวันนี้พี่ยุพร้อมตอบทุกคำถามค่ะอ่ะมาเริ่มกันพี่ยุ รุ่นฟักที่ผ่านมาเนี่ยที่ดาวไปที่โมเดลเถ้าแก่มา วันนี้ไหมน่าจะเป็นวัย5ประมาณวันที่4ละ
ค่ะ
อีกประมาณ 2-3 วันไหมก็น่าจะสุกแต่มันก็ยังเหมือนถึงแม้เขาจะเลี้ยงมาประมาณ
ค่ะ
3-4 รุ่นแล้วแต่เขาก็ยังมีข้อกังวลค่ะ
อ่า
มันมีคำถามจากเกษตรกรกลุ่มนี้ค่ะมาว่า เอ๊ครูยุ เวลาเราจะดูไหมสุกเนี่ยหน้าตาไหมสุกมันเป็นยังไง และเวลาเขาจะวางจ่อหรือเขาจะเก็บไหมสุกเนี่ยเขาต้องทำยังไงวันนี้อยากจะให้พี่ยุเนี่ยแชร์เทคนิคแล้วก็ข้อมูลดีๆให้กับเกษตรกรทุกคนฟัง
โอเคนะคะทีนี้การดูไหมสุกนะคะลักษณะไหมสุกเนี่ยเกษตรกรจะพอไหมเนี่ยไว้5วันที่6เนาะ
อือหือ
ก็จะเริ่มเห็นอาการไหมแล้วไหมจะกินช้าลง
อืม
นะคะไหมเริ่มกินช้าลงแล้วก็ไหมเนี่ยลำตัวเริ่มหดสั้นละคุณดาว
ค่ะพี่ยุ อื
เนาะ
มค่ะ
ตัวก็จะเริ่มเหลืองถ้าลำตัวหดสั้นแล้วก็เริ่มเหลือง
ค่ะ อืม อืม
นะคะเกษตรกรก็จะเริ่มเห็นแบบไหมจะเริ่มมีใยละนะคะ
มีเหมือนกับที่เกาะอยู่ตาม
อ่า
ใบหม่อนค่ะพี่ยุ
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าไหมยังไม่สุกเนี่ยตัวเขาจะเขียว
อืมก็คือเหมือนตัวปกติ
ตัวก็จะยาวลำตัวยังไม่สั้นนะก็จะกินหม่อนปกตินะคะเพราะฉะนั้นไหมสุกเนี่ยสังเกตดูว่าหนึ่งลำตัวเริ่มหดสั้น
ค่ะ ค่ะ อืมอ่าฮะ
ลำตัวเริ่มโปร่งแสง
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็มูลไหมเนี่ยก็จะเริ่มนุ่มๆ
อื ม
ก็จะไม่แข็งละ
อาจจะไม่แข็งเริ่มสังเกตตรงนี้อ่าฮะ
ใช่เริ่มสังเกตตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแบบ แล้วหลังจากเนี้ยเราจะเก็บไหมสุกยังไงพี่ยุเพราะว่าเกษตรกรเนาะเป็นรายใหม่ มันสุกแล้วเราต้องเก็บแล้วแต่บางทีมันสามารถรอได้ไหมหรือมันมีวิธีการสังเกตหรือดูยังไง
ค่ะการสังเกตไหมสุกนะคะเวลาเราให้ใบหม่อนไปนะคะ
ค่ะ อือฮึ อืม
เราก็จะสังเกตได้ว่าถ้าไหมมันเริ่มมาเกาะใบหม่อน
ค่ะพี่ยุ
นะคะ เริ่มชูคอขึ้นละ
อ่า
อันนี้เริ่มสุกละ
อืม
นะคะ
ขอภาพหน่อยค่ะขอภาพไหมสุกหน่อยค่ะ
ลำตัวก็จะโปร่งแสงนะคะ
อือฮึอ่า
เนี่ยเห็นไหมฮะ
อือฮึ
ตัวก็จะเริ่มใสๆนะคะแล้วก็เขาก็จะเริ่มชูคอละ
ค่ะ อืม
นะคะจะหาที่ทำรังนะคะก็จะไม่กินหม่อนแล้วคุณดาว
ค่ะ อ๋อคือจะไม่กินอ่าฮะค่ะ
ใช่ใช่ ถ้าตัวไหนเขียวๆน่ะแสดงว่าเขายังไม่สุกเขายังต้องการกินหม่อนอยู่
อืม อือฮึ
นะคะ
ค่ะแล้ววิธีการเก็บล่ะคะพี่ยุเก็บไหมสุกขออีกภาพหนึงค่ะที่แยกระหว่างสุกกับไม่สุก อ่านี่ที่พี่ยุบอกเมื่อกี้เนาะไหมสุกมันก็จะหดหด
อ่า ลำตัวสั้น
สั้นๆตัวเหลืองเหลือง
โปร่งแสง
โปร่งแสง
ค่ะ
ถ้าเห็นจากภาพขวามือเนาะของหน้าจอเนาะไหมดิบมันก็จะยาวๆอ่า
ด้านบนก็ ค่ะนะถ้ายังกินหม่อนอยู่เนี่ยตัวจะยาว
ค่ะ
นะคะ
อือหือ
ตัวจะลำตัวจะยังไม่หดสั้น
อือหือค่ะแล้ว ไหมต้องสุกกี่เปอร์เซ็นต์
ก็
เราถึงจะเก็บ
ถ้าเกิดว่าเราพบไหมสุกเนี่ยประมาณสัก 5-10% ไม่ต้องตื่นเต้นนะ
ไม่ได้สิมันสุกแล้วไงเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะไม่ต้องตื่นเต้นเลยนะคะเรา
ค่ะ
เก็บก่อน
อืม
ภาษาคนเลี้ยงไหมจะเรียกว่าเล็มไหมใส่จอก
เล็ม มีเล็มอ่าฮะพอคือหมายถึงว่าเราเห็นมีบางตัวเนี่ยที่เขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรโตก่อนเพื่อนกินก่อนเพื่อนอาจจะสุกก่อนอันนี้ให้เล็มเล็มแล้วเอาไปไว้ไหนคะพี่ยุ
ค่ะ ก่อน ใช่ เล็มแล้วก็เราเอาไปใส่จอกก่อนนะคะเล็มตัวที่สุกประมาณ
อือฮึ
5% 10% ไปใส่จอก่อน
อ่าฮะค่ะแล้วก็หลังจากนั้น
แล้วก็พอไปใส่จอแล้วก็เอาหม่อนมาให้กินก่อน
อืมคือหมายถึงเลี้ยง
ส่วนที่เหลือใช่
อ่าฮะค่ะ
นะคะ
แล้วก็ถึงจะพอ เลี้ยงหม่อนบางๆใช่ไหมคะพี่ยุแล้วพอเท่าไหร่คะเราถึงจะวางจ่อ
ค่ะ ก็ถ้าเรายังพบเห็นไหมยังกินอยู่เราก็ให้ใบหม่อนไปเรื่อยๆนะคะถ้าเริ่มไม่กินหม่อนละ
ทั้งหมด อืม อืม
เริ่มขึ้นมาลอยบนใบหม่อนละประมาณสัก 60-70%
อืมค่ะ
นะคะถึงเริ่มวางจ่อ
อ่าค่ะค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดว่าไหมเนี่ยสุกประมาณสัก 60 หรือ 70% เนี่ย
อือหือ
นะคะแต่ต้องเน้นนะคะว่าไหมเนี่ยต้องสุกบนเขาเรียกวันพื้นหม่อนสีเขียว
อ่าหมายถึงว่า ควรจะอยู่บนหม่อน
ค่ะ
เพราะอะไรคะพี่ยุ
เพราะว่าแสดงว่าไหมของเราเนี่ยกินอิ่มเต็มที่ละ
อืม
พร้อมจะทำรังละ
อื
นะคะแล้วจะทำให้เปอร์เซ็นต์เปลือกรังของเรานี่ดีแต่ว่าเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่จะตื่นเต้นคุณดาว
มค่ะ อืม ใช่ อย่างหนูเนี่ยเกษตรกรรายใหม่อย่างเงี้ยโอ้โหสุกแล้วเก็บเลยไม่สนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวไม่ทัน
ค่ะ ใช่ ว่า ลายใหม่เนี่ยหรือว่าบางคนเพิ่งเลี้ยงมา2-3รุ่นก็จะตื่นเต้นกลัวเก็บไหมไม่ทันเพราะฉะนั้นเกษตรกรไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่าเรามีการวางจ่อถ้าไหมสุกยังไงก็ขึ้นจ่อ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อื
แต่ยังไงถ้าที่เขาไม่ขึ้นนั่นก็คือเขายังไม่สุก
ม ยังไม่อิ่ม
แล้วก็กินไม่อิ่ม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อันที่ไม่ขึ้นแล้วกินไม่อิ่มเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักต่อรังต่ำ
เพราะอือฮึ ค่ะ อ๋อ
แล้วเปลือกรังก็จะต่ำด้วย
ก็คือได้เงินน้อยนั่นเองใช่ไหมคะพี่โยค่ะอ่าฮะแล้วถ้าสมมติว่าเรามีการเหมือนกับดูละไหมชั้นประมาณ60%สุกละก็ก่อนที่เราจะเหมือนกับขึ้นจ่อเนี่ยมันต้องมีการโรยอะไรสักอย่างหนึ่งไหมพี่โยหมายถึงเพื่อ
ใช่ค่ะ อ๋อ
กำจัดเชื้อโรคหรือก่อนที่จะวางจ่ออย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนที่จะวางจ่อ
อย่าลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมื้อที่เราเลี้ยงไหมนะคะ
อือฮึ
มื้อสุดท้ายที่เราจะวางจ่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องโรยปูนคลอรีน
อ่า
เพื่อฆ่าเชื้อที่ผิวหนังเขาก่อน
ค่ะเป็นการเคลือบตัวเขาค่ะ
นะคะ เป็นการเคลือบนะคะเคลือบเชื้อโรคนะคะ
ค่ะ
ไม่ให้เชื้อโรคเนี่ย เข้าทำลายเวลาไหมเนี่ยพ่นจ่อทำรัง
อือฮึ ค่ะพี่โย
ก็จะทำให้หนอนไหมเนี่ยไม่ตายในรังแล้วก็ดักแด้สมบูรณ์
อ่า
ก็จะทำให้น้ำหนักดีใช่ค่ะ
ก็คือเป็นการฆ่าเชื้อเขาอ่าฮะ ค่ะแล้วหลังจากนี้ล่ะคะพี่ยุพออ่ะเราดูละว่าไหมเรา สุกละ60%วางจ่อไหมขึ้นจ่อเรียบร้อยละมีการหลังจากนั้นเราเกษตรกรต้องทำอะไรต่อคะพี่ยุ
โดยเฉพาะหน้าฝนนะคะคุณดาวเกษตรกรไหมสุกห้ามเลยนะคะ
อ่าฮะค่ะ อือฮึ
ห้ามปิดผ้าพลาสติก
อ่า
นะคะรอบโรงเลี้ยงนะคะ
ต้องทำอะไรพี่ยุ อ่าฮะ
ต้องทำให้อากาศถ่ายเทให้มากที่สุด
อืม
นะคะด้านข้างเนี่ยห้ามปิดพลาสติก
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ช่วงที่ไหมเข้าจ่อทำรังเนี่ยกำลังที่ไหมพ่นใยเนี่ยต้องมีพัดลมระบายอากาศ
อื
นะคะ
มอันนี้คือเน้นย้ำเลยค่ะ
ต้องเน้นย้ำเลยนะคะไม่งั้นเนี่ยก็คือพอความชื้นสูงไหมเข้าจ่อทำรังเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ไหมเนี่ยเป็นเชื้อรา
ค่ะ ค่ะพี่ยุ อืมหือแทนที่จะได้อะไรนะกิโลละ250
ก็เหลือ
ก็จะเหลือ
140 บาทค่ะ
140 บาทอ่ากลายเป็นรังเสียไป
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอไหมตายในรังแล้วก็
อ่าฮะ ค่ะ
น้ำหนักก็จะเบาด้วย
อืมหือค่ะแล้วก็เห็นว่า มันจะมีเกษตรกรบางท่านเนาะก็คือเหมือนกับอาจจะเลี้ยงมานานแล้วก็หลงลืมไปที่เราเห็นเนาะพี่ยุคือให้ไหมอะทำรังบนกองขี้ไหมหมายถึงวางจ่อเสร็จแล้วไม่ได้ยกจ่อเพื่อถ่ายมูลเนี่ยหนูอยากจะแบบให้พี่ยุลองแชร์ว่าเออถ้าทำแบบเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
นี่แหละที่เกษตรกรได้เงินน้อยในช่วงฤดูฝนนะคะเกษตรกรก็จะวางจ่อ
อือหือ
ทิ้งไว้ 2-3 วันเลย
อืม
แล้วก็ไปทำนา
อ่าฮะหมายถึงว่า
ช่วงนี้ฤดูนาด้วยเนาะ
ก็เขาทำรังแล้วไงไม่ได้เลี้ยงละก็ไม่ได้ดูแลอ่าฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ทีนี้ผลเสียก็คือพอเราวางทิ้งไว้เนี่ยเราไม่ยกจ่อขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ไหมเนี่ยหนึ่งเป็นรังเสียเยอะเพราะช่วงนี้ความชื้นสูงมากคุณดาวพอไหมสุกเนี่ยไหมก็จะฉี่เยอะมาก
อืม ค่ะ อืมฮึ
ฉี่เยอะถ่ายเยอะนะคะพอความชื้นสูงเนี่ยมันก็จะทำให้ไหมที่อยู่ข้างล่างทำรังข้างล่างเนี่ยติดกับมูลไหม
ค่ะ อือฮึ อ่า
ก็จะเป็นรังเปื้อนภายนอก
ก็ไม่ได้ตังค์250อีกแล้วอ่าฮะ
ใช่ รังก็จะเหลืองนะคะก็เปื้อนภายนอกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จะทำให้ไหมเนี่ยพออากาศไม่ถ่ายเทก็จะทำให้ไหมตายในรัง
อือฮึ อ่า ก็แทนที่จะกลายเป็นรังดีก็พอ
ใช่ เป็นรังเสียไปเลย
สุ่มตักขึ้นมา เป็นรังเสียไปเลยก็เลยจะไม่ได้250บาทก็จะกลายเป็นรังเสียอันนี้ก็เหมือนกับพี่กำลังจะย้ำว่าอันที่หนึ่งเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อย่าวางจ่อบนกองไหม
องค์กรไหมใช่ใช่ค่ะ
บนกองขี้ไหม ให้ถ้าสมมติเขาทำรังไปสักพักแล้วก็ให้ยกซะแล้วก็
ใช่
ถ่ายไหม
จริงๆแล้วเนี่ยคุณดาวถ้าเกิดว่าไหมสุกประมาณสัก60หรือ70%เนี่ยพอเราวางจ่อเนี่ยประมาณ3-4ชั่วโมงเนี่ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม
ยกได้เลยค่ะ
อ๋อหมายถึงให้ยกจ่อขึ้นเลยเพื่อถ่ายมูล
ยกขณะที่ไหมเป็นตัว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ส่วนที่ยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะวางจ่อซ้ำอีกนะคะหรือว่าเก็บตัวไปใส่จ่อใหม่
ค่ะ อืม อือฮึ
นะคะแล้วก็จะทำให้ไหมเนี่ย ไม่อยู่บนขี้ไหม
ค่ะพี่โอ
แล้วก็จะเป็นรังดีเยอะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วสมมุติว่าเราวางเสร็จแล้วเนี่ยแบบไหม เราอาจจะข้ามขั้นไปเนาะพอวางจ่อเสร็จปุ๊บมันก็อาจจะต้องมีการปิดผ้าเขียวการที่เราใช้ผ้าเขียวหรือผ้าปูชั้นเลี้ยงเนี่ยปิดบนจ่อเนี่ยมันดียังไงคะพี่โย
ค่ะ คือเวลาไหมสุกที่เราคุมมุ้งไนล่อนนะคะ
อือฮึค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูชั้นเลี้ยงหรือว่ามุ้งไนล่อนหน้ากว้างก็ตามอันนี้ป้องกันไม่ให้ไหมเดิน
ค่ะ อ๋อ
ถ้าไหมเดินก็ไหมก็จะเสียเส้นใย
เหมือน เพลที่นี่นะนี่หน้าตาแบบนี้นะคะอ่าฮะ
ใช่เนี่ยค่ะ อย่าสังเกตดูนะคะพอเราคุมมุ้งไนล่อนเนี่ยจะทำให้ไหมเนี่ยขึ้นมาบนจ่อสม่ำเสมอแล้วก็จะไม่เดิน
อืม ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าไหมเนี่ยถ้าเดินไปมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยจะทำให้เป็นรังแฝดเยอะแล้วไหมเนี่ยระหว่างเดินไปเนี่ยเขาก็จะพ่นใยไปด้วยจะทำให้เสียเส้นใย
อ๋อก็อันที่หนึ่งเสียพลังงานเนาะพ่นไปทั่วก็แทนที่จะพ่นล้อมตัวเองเป็นรังดีๆก็จะทำให้อันหนึ่งเปลือกบางอันที่สองเดินไปเดินมาไปเจอเพื่อนบ้านอยู่ด้วยกันกลายเป็นรังแฝดเป็นรังเสียอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เป็นรังแฝด เหลือ 140 บาทเลยนะ
ไม่ได้อีก อ่าฮะแล้วก็บางตัวอาจจะยังเหมือนกับฉี่หรืออะไรไม่เสร็จก็เดินสเปะสปะก็อาจจะทำให้รังของเพื่อนๆน่ะเปื้อนได้
ค่ะ เป็นรังเหลืองใช่
อ่าฮะก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง step เนาะหลังจากที่เก็บไหมสุกเสร็จแล้วก็ควรจะมีการเอาเน็ตเนาะสีฟ้าเนี่ยคุมไว้เพื่อไม่ให้ไหมอ่ะเขาเดินสเปะสปะนะคะ
คุม ใช่ แต่ว่าหน้าฝนต้องเน้นย้ำเลยนะคะคุณดาว
อืม
ผ้าอะไรไม่ต้องคุมเลยนะคะมุ้งไนล่อนเดียว
อ่า โอเค โอเค
ที่สำคัญห้ามปรับสภาพนะคะ
อ่าฮะ อือฮึ
บางคนเห็นไหมสุกหน้าแล้งนี่ครูพาปรับสภาพ หน้านี้ปรับบ้าง
เอาครูบอกให้คุมผ้าเปียก
นะคะนะเสร็จเลยนะคะไหมนี่เป็นเชื้อราเลยนะคะอันนี้
อ่าฮะ คือ
ห้ามทำนะ
อันนี้คือห้ามทำเนาะถ้าฝนตกแต่ถ้าอย่างเนี้ยพี่ยุอย่างช่วงเนี้ย2-3
ใช่ค่ะ
วันเนี่ยที่เพชรบูรณ์เนี่ยร้อนมีแดด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะต้องใช้ ตัวนี้เนาะ
ตัว มิเตอร์นะคะ
ทุกคนอย่าลืมนะเทอร์โมมิเตอร์นะคะเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นตัวกำหนดเนาะว่าคุณจะทำอะไร
ใช่ วันนี้จะทำอะไร ใช่ค่ะ
จะปรับสภาพหรือจะต้องเปิดพัดลม
เปิดพัดลมระบายอากาศ
หรือเพิ่มความชื้น
หรือจะโรยปูนขาวนะคะ
อ่าฮะแต่ก็เน้นย้ำพี่ก็คือเน้นย้ำถ้าฝนตกเยอะๆเน้นเลยห้ามปรับสภาพ
ใช่
ห้ามเอาผ้าเปียกไปคลุม
ใช่ค่ะ
<laughs> ห้ามปิดอะไรนะห้ามปิดโรง
โรงเลี้ยงข้างของโรงเลี้ยงค่ะ
อ่าฮะแล้วก็อะไรนะต้องเปิดพัดลมเพื่อระบายความชื้น
เปิดพัดลมระบายอากาศใช่ค่ะ
แต่ถ้าร้อนๆแบบเนี้ยจะอาจจะต้องปรับสภาพ
ใช่
อ่าฮะเพื่อเหมือนกับให้เขาได้สบายๆในการทำรังแต่ว่าเรื่องการระบายความชื้นเนี่ยก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ ใช่ ใช่ คือจะปรับยังไงก็ขอให้ดูเทอร์โมมิเตอร์เป็นหลักค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเค เพราะว่าเทอร์โมมิเตอร์จะเป็นตัวบอกอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นเนาะพี่รู้ว่าเขาอะตอนเนี้ยเราต้องทำอะไรก็คืออยากให้ทุกคนเนาะมีติดโรงเลี้ยงไว้นะคะ
ความชื้นใช่
<laughs> หน้าตาแบบนี้เลยนะก็จะมีตัวข้างบนจะเป็นตัวบอกอุณหภูมินะคะตัวข้างล่างก็จะเป็นตัวบอกความชื้นเนาะพี่ยุ
ค่ะใช่
อ่าฮะอันนี้ก็แนะนำนะคะให้ทุกคนควรมีเนาะ โอเค น่าจะเพียงพอเท่านี้นะคะพี่ว่ามีอะไรเหมือนกับจะย้ำนอกจากเรื่องการระบายอากาศการใช้เคมีภัณฑ์ที่ถูกต้องเนาะการใช้ปูนคลอรีนการใช้ปูนขาวเพื่อลดความชื้นแล้วก็การเปิดพัดลม
ค่ะ
มีอะไรแบบอยากจะย้ำ
ก็คือส่วนใหญ่เวลาไปตรวจเยี่ยมเกษตรกรในวันไหมสุกส่วนใหญ่เกษตรกรนี่แหละจะเก็บไหมดิบใส่จอบ
อือหือ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น มากนะตื่นเต้นนะคะ
อ่าฮะ
มันก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์เปลือกรังนะต่ำน้ำหนักต่อรังต่ำด้วย
อ่า
พอน้ำหนักต่อรังต่ำเนี่ยมันก็ส่งผลให้น้ำหนักเฉลี่ยต่อกล่องเราต่ำ
อือหือ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์เปลือกรังเราก็ต่ำ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไหมก็จะไปตายในรัง
อืม
เพราะฉะนั้นนะวันไหมสุกเนี่ย เราจะต้องมีความสุขตามไหม
อ้าวยังไงถึงเรียกว่าสุข
อย่าไปตื่นเต้นนะคะ
อ๋อหนูตื่นเต้นอ่ะ
นะคะใจเย็นๆนะคะแล้วก็
อ่าฮะ
ให้ไหมกินให้อิ่ม
ค่ะ
ตัวเราก็ต้องกินอิ่มด้วยแล้วก็ต้องให้ไหมกินอิ่ม
อือหือ
นะคะผู้เชี่ยวชาญเคยบอกว่าวันไหมสุกเนี่ย
ค่ะ อืม
เราให้ไหมสุกบนหม่อนสีเขียว
ก็คือ ในกองหม่อนอ่าฮะ
ใช่นะคะเปรียบเสมือนเนี่ย หิ้วปิ่นโตไปทำงาน
มันยังไงพี่ยุ พี่ยุอ๋อ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ถูกต้องค่ะพอเขาเหมือนกับอยู่บนพื้นหมอนสีเขียวใช่ไหมคะแสดงว่าเขากินอิ่มละ
ค่ะ อืม
เขาถึงจะเดินขึ้นจอบ
ก็เหมือนพร้อมฉันพร้อมทำงานละ
พร้อมทำงานนะพร้อมทำเงินให้กับพวกเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันไหมสุกไม่ต้องตื่นเต้นไหมสุกเราต้องสุขตามไหมนะคะ
ตื่นเต้นไม่ห้ามตื่นเต้นเด็ดขาดให้สังเกตให้ดี่
ค่ะ ใช
ว่าตอนนี้ไหมเราสุกกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
สุกกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
หากมีตัวที่สุกก่อนก็ให้แยก
ให้เลมก่อน
ให้เล็ม
ค่ะ
เล็มแล้วก็เลี้ยง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยโละ
ค่อยโละค่ะ
step มันจะมีอยู่ 3 step นะทุกคนเล็มเลี้ยงโละ
ค่ะ เลี้ยงโละค่ะ
<laughs> ก็อยากจะเหมือนกับให้ทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร คิด ตั้งสตินิดนึง
ค่ะใช่
ว่าไหมเราสุกละเราต้องทำอะไรเป็นอันดับแรกและอันดับต่อมาเราต้องทำอะไรอย่าไปตื่นเต้นเนาะโดยเฉพาะเกษตรกรรายใหม่
ใหม่ใช่ค่ะ
หนูจะบอกให้เลยหนูไปเจอที่โมเดลเถ้าแก่นี่แหละหนู
ยายนิ่ม
ตื่นเต้นมันสุกแล้ว
อาจารย์ฟอร์ดบอกว่าฝากเน้นยายนิ่มหน่อยไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ
อยากให้ทุกคนเหมือนกับมีความสุขเหมือนที่พี่ยุบอกเนาะว่าเพราะอีกกี่วันเองอ่ะเราก็แกะลังแล้วก็ได้ขายละอีก7วันเอง
ค่ะ อีก7 วันก็ได้ตังค์ละนะคะ
ใช่ค่ะก็ได้ตังค์แล้วเนาะ ถ้าอากาศดีคุมมุ้งแต่ไม่คุมผ้าได้ไหมคะ
ดูอุณหภูมิความชื้นเป็นหลักนะคะ
อือหือ
โดยเฉพาะช่วงเนี้ยหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องคลุมผ้าเลยนะคะ
อืม
ค่ะที่เราเน้นคลุมผ้าก็คือในช่วงฤดูร้อน
ใช่ร้อนมาก
เพราะอากาศข้างนอกมันร้อน
ค่ะ
นะคะถ้าไหมสุกถ้าเราไม่ปรับสภาพช่วงนั้นเนี่ย
อือหือ
จ่อลวดมันร้อนมันก็จะทำให้ไหมเนี่ยไม่ขึ้นจ่อแต่ช่วงนี้ก็คือความชื้นในอากาศมันสูง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อากาศมันเย็นนะคะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องปรับสภาพค่ะ
โอเคพี่นิดถามว่าผมเอาเทอร์โมมิเตอร์วางที่ชั้นเลี้ยงกับพื้นโรงเลี้ยงความชื้นต่างกัน 5-6% จะยึดตรงไหนดีครับ
ที่ชั้นเลี้ยงค่ะ
ยึดที่ชั้นเลี้ยงเพราะว่าไหม
อยู่ที่ชั้นเลี้ยงใช่ค่ะค่ะ
อยู่บนชั้นเลี้ยง อ่าฮะ โอเค <laughs> พี่นิดนี่เขาเป็นแฟน <laughs> รายการเลยนะใช่แล้วก็คำถามที่พี่นิดถามเนี่ยเหมือนเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะบางคนก็สงสัยหนูก็สงสัยเองนะ
แต่ไม่กล้าถาม
แต่ไม่กล้าถามใช่อันนี้เหมือนเป็นอะไรนะตัวแทนหมู่บ้าน
ตัวแทนหมู่บ้าน
<laughs> เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าบางคนก็เหมือนกับมีหลายตัวเนาะเทอร์โมมิเตอร์จะยึดตรงไหนจะเอาตรงไหนพี่
ใช่
ก็แนะนำว่าให้ยึดตรงที่ไหมอยู่ตรงไหน
ที่ชั้นเลี้ยงใช่
ก็ให้ยึดตัวนั้นเป็นหลัก
ใช่ ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะพี่ยุคำถามมีประมาณนี้ 16 คนดูค่ะพี่ยุวันนี้ <laughs> ถือว่าค่อนข้างเยอะ <laughs> ปกติน้อยนิดนะคะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะช่วยแบบแชร์เนาะหลังจากใครมาไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะใครถนัดดูใน Facebook ก็ดูย้อนหลังใน Facebook ได้ใครถนัดดูใน YouTube นะคะก็มีการอัปเดตนะคะทุกๆวันเนาะสำหรับไลฟ์สดใหม่ๆนะคะใน YouTube ช่องจุลไหมไทยนะคะแล้วก็ดาวนะคะแล้วก็ทางทีมส่งเสริมจุลไหมไทยเองเนี่ยก็หวังว่านะคะเทคนิคดีๆความรู้ดีๆเนี่ยที่พวกเรานำมาแชร์เล่าเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆเนี่ยให้ทุกคนฟังเนี่ยมันจะนำพาพวกเรานะคะก้าวเข้าสู่ยุคทองของการเลี้ยงไหมนะคะได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนเนาะแล้วก็สำหรับรายการยุคทองของการเลี้ยงไหมเนี่ยออกอากาศทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะเวลาบ่ายโมงตรงเนาะที่เพจไหมจุนนะคะยังไงนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่วันจันทร์ที่จะถึงนี้งดไลฟ์สดนะคะเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการนะคะวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธนะคะพุธหน้าเนาะบ่ายโมงตรงที่เพจนี้วันนี้นะคะดาวนะคะแล้วก็พี่ยุนะคะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามดูรับชมรับฟังแล้วก็ช่วยกันแชร์แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ค่ะวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ